โอ้ เอา โอ้ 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 เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้ย ไม่แรงเลย ไอ้หลังมันเล่นแล้วครับ อีก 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 โอ้ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยเบียร์ดั้มซิ่งครับผม เล่นอะไรนี่ เออ อีก ไปอีก โอ้ ขับรถยังไงเนี่ย ขับรถไงให้จม โอ้ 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 แรงจริง มา มา <laughs> อู้ มาครับ JO8 ครับเนี่ย แหม เปิดคลิปมาก็ฮาเลยครับ โอ้ นี่สบายครับ โอ้ อู้ แรง ทำไมมันแรงงี้ โอ้ ดูทางครับ โอ้ ทางเละหมดเลย มาครับ คันที่ 3 ครับ JO8 ทั้งสามคันนะครับ เมื่อกี้ก็ JO อู้ คันนี้สับสองเลย อู้ อู้ สบาย อู้ เฮียหมูครับ คันนี้ 6HL ครับ 205 ครับ เกียร์ 2 เลยนะครับนี่ อู้ สบายครับ สบาย มา สมหวัง ว่าไงสมหวัง ก็คลิปนี้จะเป็น คลิปสุดท้ายนะครับ อู้ คลิปสุดท้ายย้ายบ่อครับวันนี้ เพราะว่าวิ่งนานไม่ได้ครับ บ่อนี้ก็ประมาณ 4 วัน 4 วัน 5 วันแล้ว เดี๋ยวจะ ต้องย้ายบ่อแล้วครับ เกือบหมดแล้วตรงนี้นะ ย้ายบ่อไปเอาที่ อีกหมู่บ้านหนึ่งครับ งานเร่งครับ งานเร่งช่วงนี้ อยู่กับเจ้ายักษ์เขียวของเราเหมือนเดิม นี่ ทรงหล่อเออ กับ หน้าดินสวยๆครับ ลอกนาประมาณ เมตร 50 โคตรลึกอ่ะ อ่ะก็ เราดำไปหมดแล้วครับตอนนี้ เพราะว่า เก็บงานไว้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวเหลือมาเอารอบหลังครับเอารอบหลังเอาตรงนี้ก็ไปฝั่งนู้นอีก จบไปประมาณตอนนี้อยู่ที่น่าจะ600กว่าเที่ยวนะครับ600หรือ700ประมาณนี้แหละครับนี่ที่เราขุดไป ก็เยอะพอสมควรครับ3 วัน กว่าๆครับ3 วันกว่า เดี๋ยวเราจะต้องย้ายรถต่อเลยครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปย้ายรถกันนี่อยู่กับเจ้ายักษ์เขียวเหมือนเดิมครับ กลับประเทศ กลับสังกัดตาเหลาครับ ขับเองครับคันนี้ ไม่มีคนขับครับส่วนคนขับผมก็จะมีไปทาง เสียดมดินด่วนอะไรอย่างเงี้ยครับคนขับไมโครคันนี้ครับ <laughs> แอล หยอกหยอกนะพี่น้องนะ ไปเดินออกไปเลยครับ ไกลพอสมควรนะ อู้ ใส่หมอบใส่หมอบใส่หมอบ ต้องเดินไปครับเพราะว่าเทรลเลอร์เข้าไม่ได้ครับทางมันแคบ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลำบากหน่อยเนาะ เดินไปกว่าจะถึงก็ ใช้เวลานานพอสมควรครับ สำหรับบ่อนี้ก็เดี๋ยวเราต้องมาเก็บอีกทีนะครับ เพราะว่า งานก็ยังเหลืออยู่เยอะอยู่ครับ แต่ว่าเราต้องไปเอาที่อื่นก่อน เพราะว่าที่อื่นก็รีบเหมือนกันครับ ผมวิ่งนานไม่ได้ครับ วิ่งนานก็ ที่อื่นก็จะบ่นครับ เมื่อไรจะมาให้ฉัน โอ้ผมน่ะหนักใจ ไอเราก็อยากไป ให้ได้เร็วๆทุกเจ้าเลยครับ แต่ว่ามันทำไงเนาะ ทำไม่ทันจริงๆครับ ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วย ขออภัยลูกค้าทุกท่านนะครับ เดินไปหา S700 ก็ไกลพอสมควรครับ ประมาณ500 เมตรมั้งนี่กว่าจะถึง ทางมันแคบ ยังไม่รู้เลยนะครับว่าปลาเราจะพาไปลงบ่อไหนต่อครับไปลงบ้านไหนต่อยังไม่ได้ถามกัน ก็เดี๋ยวรอติดตามครับ ว่าจะไปตรงไหนต่อ งาน ช่วงนี้ก็พอได้ทำครับไม่ถึงกับเยอะมากครับแต่ว่า อย่างว่าเนาะคนเราพอคิดอยากจะทำก็รีบรีบรีบอย่างเดียวครับ จะเอาวันนั้นวันนี้เลยโอ้ อาชีพบริการครับพูดมากไม่ได้ครับ ทำได้ก็ทำครับทำไม่ได้ก็ทำเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรมากมาย เราเกิดมาเพื่อทำงานอยู่แล้ว นู่นจะเลืออยู่ข้างนอกกันครับไกลอยู่ ย้ายรถเข้าไปเสร็จก็ต้องไปเช็คเที่ยวไปคุยกันว่าจะลงตรงไหนอีกโอ้ งานของเราก็หลายอย่างครับ เอา โอเคเนาะ FC เนาะก็เดี๋ยวเราชมตอนต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมต้อง ลำลาชาว FC ทุกท่านนะครับเนาะ ก็ขอบคุณ FC ทุกคนครับที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องเสี่ยเบียร์ดั้มซิ่งเด้อยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแง้วๆนะครับผมอ่ะสวัสดีครับ